สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะกับคุณครูติ๊ก วันนี้นะคะเรียนวิชาสังคมศึกษานะคะ สำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็จะขึ้นเรื่องนะคะบุคคลสำคัญในท้องถิ่นนะคะ บุคคลสำคัญในท้องถิ่นนะคะที่เราจะเรียนรู้ก็มีหนึ่งนะคะนายประยงค์ รณรงค์นะคะสองก็คือแพทย์หญิงเพ็ญนภาทรัพย์เจริญนะคะสามก็คือนายวิบูลย์เข็มเฉลิมนะคะอันนี้เป็นภาพของสามคนนะภาพที่หนึ่งเป็นภาพของนายประยงค์ รณรงค์นะคะภาพที่สองเป็นภาพของแพทย์หญิงเพ็ญนภาทรัพย์เจริญนะคะสามก็คือนายวิบูลย์เข็มเฉลิมนะคะแต่สำหรับชั่วโมงนี้นะคะคุณครูก็จะขอ ประวัติความเป็นมาและผลงานของนายประยงค์ รณรงค์ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันเลยว่า นายประยงค์ รณรงค์นะคะมีประวัติความเป็นมาอย่างไรนะคะ นายประยงค์ รณรงค์นะคะ จบการศึกษานะคะชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะสมรสกับนางแนบนะคะ รณรงค์มีบุตร ธิดานะคะด้วยกันสามคนนะคะ ท่านเนี่ยประกอบอาชีพเป็นเกษตรกรเต็มตัวเลยนะคะท่านอาศัยอยู่ที่บ้านตรอกไม้แดงตำบลไม้เรียงนะคะอำเภอ ฉวางจังหวัดนครศรีธรรมราชนั่นเองนะคะ นายประยงค์ รณรงค์นะคะ ประกอบอาชีพหลักก็คือทำเกษตรกรเป็นเกษตรกรใช่ไหม แล้วก็เป็นเกษตรกร ที่มีฐานะที่ยากจนด้วยนะคะหลังจากที่ท่านเนี่ยจบชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ไปแล้วก็ต้องออกมาช่วยคุณพ่อคุณแม่นะคะรับจ้างทำงานทุกอย่างเลยนะคะเป็นไงเราอยู่ป สี่ช่วยพ่อแม่ทำงานหาเงินได้หรือยัง อ่ายังใช่ไหมแต่ท่านนะคะจบชั้นป สี่ท่านก็ได้ออกมานะคะช่วยคุณพ่อคุณแม่เนี่ยไปหาเงินนะไปรับจ้างหาเงินทำทุกอย่างเลยนะคะเช่นรับจ้างตัดไม้อ่า รับจ้างขนไม้นะคะ จากชีวิตที่ลำบากเนี่ยทำให้ท่านเนี่ยได้เรียนรู้นะคะแล้วก็เข้าใจนะคะถึงความสัมพันธ์ระหว่างคนระบบแล้วก็การประกอบอาชีพนะคะและด้วยความที่ท่านเนี่ยเป็นคนที่มีนิสัยใฝ่เรียนรู้นะคะจึงทำให้เกิดความคิดนะคะริเริ่มนะคะที่จะพัฒนาตนเองนะคะ เป็นปัญญาชนนะคะท้องถิ่นที่มี ส่วนสำคัญเลยในการแก้ไขปัญหานะคะให้กับชาวบ้านโดยเฉพาะปัญหาเรื่องยางพารานั่นเองนะคะซึ่งเป็นอาชีพหลักของคนภาคใต้นะคะคนภาคใต้ส่วนใหญ่แล้วประกอบอาชีพ ส่วนทำสวนยางพารานะคะซึ่ง ในระยะที่ผ่านมาเนี่ยชาวสวนยางพาราเนี่ยยังมีปัญหาความยากจนนะคะเหมือนกับเกษตรกรทั่วไปที่ทำนาปลูกข้าวนะคะปลูกข้าวได้เยอะก็จริงแต่ก็ยังประสบปัญหาเกี่ยวกับความยากจนอยู่นะคะ ได้ผลผลิต ไม่ตรงตามความต้องการนะคะซึ่งแตกต่างจากพ่อค้านะคะที่มารับซื้อผลผลิตนะคะปีมาซื้อรับซื้อผลผลิตปีสองปีเขาก็ร่ำรวยแล้วนะคะ เพราะ เพราะว่าท่านก็มาวิเคราะห์ว่า เพราะว่าเกษตรกรเนี่ยทำเพียงขั้นตอนการผลิตนะคะจึงมีความเสี่ยงนะคะเสี่ยงนะคะผลผลิตเนี่ยขึ้นอยู่กับ สภาพของดินฟ้าอากาศนะคะแต่ราคาเนี่ยขึ้นอยู่กับตลาดโลกหรือความมั่นคงของนโยบายของรัฐบาลนั่นเองนะคะซึ่งตรงนี้เกษตรกรเนี่ยไม่สามารถกำหนดอะไรได้เลยนะคะนายประยงก็เลยได้นำความคิดนะคะแล้วก็สรุปประสบการณ์นะมาทบทวนปัญหานะคะตั้งแต่อดีตนะคะมาจนถึงปัจจุบันนะคะวิเคราะห์ถึงอนาคตนะคะทำให้ทราบว่า ปัญหานะคะในการจัดทำในการจัดการนะคะของเกษตรกรนะคะ ของเกษตรกรเนี่ย การการกำหนดคุณภาพการกำหนดน้ำหนักการกำหนดราคาเนี่ย เกษตรกรไม่ได้กำหนดเองแต่ พ่อค้าคนกลางนะคะซึ่งเป็นผู้ซื้อเนี่ยเป็นคนกำหนดนะคะจึงทำให้เกิดปัญหานะคะมาตลอดเลยนะคะจากข้อสรุปข้างต้นนะจึงทำให้ชาวสวนยางนะคะที่อยู่ในชุมชนไม้เรียงนะคะเป็นกลุ่มเล็กๆนะคะกลุ่มหนึ่งนะคะได้ร่วมไม้ร่วมมือกันนะคะวางแผนแล้วก็สร้างแนวทางนะคะเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาให้กับตนเองนะตั้งแต่ ระบบการผลิตนะคะการแปรรูปนะคะการจัดการด้านการตลาดนะคะโดยการจัดตั้งกลุ่มนะคะเกษตรกรนะคะทำสวนไม้เรียงแล้วก็มีการสร้างโรงงานแปรรูปยางพารานะคะ ยางพาราน้ำสดนะคะเป็นยางพาราอบแห้งนะคะแล้วก็ยางพาราแผ่นลมควันนะคะตามความต้องการของตลาดเลยในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด จนมาถึงปีปัจจุบันนะคะ ท่านก็ได้จัดมีการจัดตั้งกลุ่มนะคะแล้วก็แปรรูปยางพารานะตั้งแต่ขั้นตอน แรกเลยนะจนถึงขั้นตอนขายนะคะก็คือไม่ผ่านพ่อค้าคนกลางท่านทำทุกอย่างนะคะในกลุ่มนะคะตั้งแต่ แปรรูปน้ำยางสดนะคะเป็นยางอบแผ่นนะจากนั้นก็เอายางอบแผ่นนั้นไปลมควันนะคะ แล้วถึงจะขายนะคะมันจะได้ราคาดีกว่านั่นเองนะคะนอกจากนี้นะคะนายประยงรณรงค์นะคะยังได้จัดนะคะระบบภายในชุมชนนะคะแล้วก็ยังมีบทบาทในการสร้างธุรกิจนะคะร่วม ร่วมกันนะของเครือข่ายยมนาก็คือเครือข่ายยางพาราเครือข่าย ไม้ผลเครือข่ายนาข้าวเนี่ยเข้าด้วยกันนะคะตามแนวคิดของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะซึ่งเป็นการ พึ่งพาอาศัย กันทั้งภายในชุมชนและก็ระหว่างชุมชนด้วยนะคะทั้งในอาชีพเดียวกันแล้วก็ต่างอาชีพนะคะซึ่งจากเดิมนะคะที่เป็นการแลกเปลี่ยนข้าวของซึ่งกันและกันก็ได้พัฒนานะคะความร่วมมือกันเป็นธุรกิจชุมชนในรูปแบบของการจัดตั้งเป็นบริษัทนั่นเองนะคะ นอกจากนี้นายประยงค์ รณรงค์นะคะยังมีส่วนร่วมนะคะในการผลักดันนะคะเชิงนโยบายที่สำคัญนะคะที่เห็นได้ชัดก็คือการจัดทำแผนแม่บทนะคะพัฒนายางพาราไทยนะคะแล้วก็ จัดทำพระราชบัญญัติวิสาหกิจชุมชนนะคะและจากฐานของกิจกรรมของนายประยงค์ รณรงค์นะคะได้ดำเนินการแล้วก็มีส่วนผลักดันนะทำให้องค์กรและก็สถาบันต่างๆเนี่ยได้มอบรางวัลให้กับนายประยงค์ รณรงค์นะคะมากมายนะโดยในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดเนี่ย มูลนิธินะคะ รามอนแม็กไซไซเนี่ยประเทศฟิลิปปินส์เนี่ยได้มอบรางวัลแม็กไซไซนะคะสาขาพัฒนาชุมชนนะคะให้แก่นายประยงค์ รณรงค์นะคะซึ่งเป็นชาวบ้านนะคะที่ได้รับการยอมรับนะคะจากคนจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะและก็ชุมชนทั่วประเทศเลยนะคะว่าเป็นผู้นำทางปัญญาหรือเป็นผู้สร้างแรงบันดาลใจให้กับชุมชนนะคะให้คนในชุมชนนะลุกขึ้นมาเรียนรู้แล้วก็ค้นหาทางออกนะเพื่อที่จะให้พึ่งพาสามารถพึ่งพาตนเองได้ไม่ใช่ว่านั่งรอแต่ นั่งรอแต่ ความช่วยเหลือจากรัฐบาลเท่านั้นนะคะ ทีนี้นะคะ มาดูนะคะ ผลงานที่สำคัญนะคะของนายประยงค์มีผลงานอะไรบ้างนะคะอันที่หนึ่งนะคะนายประยงค์ได้พัฒนาอาชีพยางพารานะคะอันที่สองเนี่ยท่านได้ก่อตั้งนะคะศูนย์พัฒนาชุมชนไม้เรียงขึ้นนะคะ เพื่อเป็นการ ชุมชนนะคะทั้งในด้านเศรษฐกิจสังคมแล้วก็สิ่งแวดล้อมสุขภาพด้วยนะคะ ชุมชนไม้เรียงเนี่ยมีหลักสูตรนะคะในการพัฒนาอาชีพมากมายเช่นมีกลุ่มเพาะเห็ดเพาะเลี้ยงเห็ดนะคะด้วยขี้เลื่อยยางพารานะคะแล้วก็มีการแปรรูปข้าวก่อนที่จะส่งขายด้วยแล้วก็มีกลุ่มสมุนไพรเพื่อสุขภาพด้วยนะคะหลักสูตรทั้งหมดเนี่ยสร้างขึ้นมาจากความต้องการของชุมชนนั่นเองนะคะและก็เน้นการเรียนรู้ที่ปฏิบัติได้จริงนะคะซึ่งผลที่เกิดขึ้นนะคะก็เกิดขึ้นกับชาวบ้านชุมชนไม้เรียงนั่นเองนะคะ อันที่สามก็คือการก่อตั้งนะคะก่อตั้งเครือข่ายยมนาก็คือนะคะเป็นการ ก่อตั้งเครือข่ายที่แก้ปัญหาอาชีพนะคะโดยมีความร่วมมือของกลุ่มยางพารา กลุ่มไม้ผลแล้วก็กลุ่ม ทำนานะคะเป็นสร้างการสร้างกระบวนการนะคะการเรียนรู้ทางด้านอาชีพนะคะเพื่อให้เกิดการพัฒนาในชุมชนขึ้นนั่นเองนะคะอันนี้คือผลงานเด่นๆของท่านนะคะ ต่อไปนะคะผลงานที่สำคัญนะคะที่ท่านคิดค้นขึ้นมาก็คืออันที่หนึ่งนะคะท่านเนี่ยเป็นผู้นำนะคะในการพัฒนาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะในชุมชนไม้เรียงนะคะแล้วก็ขยายต่อๆไปจนทั่วประเทศเลยอันที่สองก็คือท่านเนี่ยเป็นผู้นำในการจัดทำแผนแม่บทยางพาราไทยนะคะก็คือเริ่มตั้งแต่ขั้นตอนผลิตจนจัดจำหน่ายเลยนะเป็น กลุ่มนะคะ วิสาหกิจชุมในชุมชนนะคะ แล้วก็เป็นผู้ริเริ่มจัดทำแผนแม่บทนะคะแล้วก็แผนแม่บทเนี่ย รัฐบาลก็ นำไปใช้กับทั่วประเทศเลยแล้วก็ได้ผลด้วยนะคะอันที่สี่ก็คือท่านเนี่ยสร้างเครือข่ายธุรกิจชุมชนในภาคใต้นะคะอันที่ห้าก็คือสร้างโรงงานแปรรูปยางพารานะคะ ครบทุกกระบวนการเลยนะคะอันที่ หกนะคะท่านเนี่ยเป็นผู้ผู้ริเริ่มนะคะทำเกษตรแบบผสมผสานนะคะอันที่เจ็ดก็คือจัดทำวิสาหกิจในชุมชนนะคะเพื่อการพึ่งพาตนเองนะนั่นเองนะคะอันนี้คือผลงานนะคะของท่านที่ท่านคิดค้นขึ้นมาเองนะคะท่านเป็นชาวบ้านธรรมดานะคะที่แต่ท่านก็มีความใฝ่รู้นะคะใฝ่รู้ใฝ่เรียนนะคะจนสามารถตั้งกลุ่มต่างๆขึ้นมากมายนะคะแล้วก็เป็นประโยชน์กับคนในท้องถิ่นแล้วก็คน ทั่วประเทศด้วยนะคะ ผล นายประยงนะคะเป็นแบบอย่างนะคะในด้านการใฝ่รู้นะคะและก็รู้จักพึ่งพาพึ่งพาตนเองนะคะเป็นผู้นำในการพัฒนาเศรษฐกิจเศรษฐกิจในชุมชนด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ขอฝากงานนิดนึงนะคะเดี๋ยวคุณครูให้นักเรียนนะคะสรุปนะคะ สรุป ผลงานนะคะที่ นายประยงค์รณรงค์นะคะได้คิดค้นขึ้นมานะมีอะไรบ้างนะคะเขียนลงในสมุดให้สวยงามนะคะแล้วก็ส่งคุณครูนะคะ สำหรับชั่วโมงนี้คุณครูก็ขอฝากเพียงเท่านี้นะคะพบกันใหม่ชั่วโมงหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ